ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับ คุณพิทักษ์พลนะรองหัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูลพบุรี การทำงานไม่ใช่ง่ายๆนะเห็นไหมเป็นถ้ำหินงอกหินย้อยอะไรต่างๆนานากู้ภัยอาสาสมัครต้องทำงานด้วยความ ลำบากพอสมควรเพราะว่าได้รับการติดต่อมาจากนะฮะท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำพระธาตุก็คือพระครูวินัยทรสมเจตนะครับว่าโยม มีโยมสองคนนะเขาเดินหลงป่านะติดอยู่บนถ้ำ นะยังหาทางลงไม่ได้เจ้าหน้าที่นะครับก็เลยจัดกำลังอาสาแล้วก็อุปกรณ์เดินเท้าขึ้นไปค้นหาแบบนี้ครับ ก็เป็นภูเขาแบบนี้เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับสูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำต่ำ นี่ยังโชคดีนะในถ้ำเนี่ยมีบันไดครับนะคือมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไงสามารถที่จะลงไปเที่ยวได้แต่ว่ามันก็ลำบากอยู่พอสมควรเห็นไหมครับ แล้วก็ ผู้สูญหายนะครับพ่อลูกลูกก็คือนางสาวจันยาพรอายุสิบเจ็ดปีส่วนคุณพ่อชื่อคุณทันทันทันสกรอายุห้าสิบห้ามาจากชัยนาทนี่ยังโชคดีอยู่อย่างครับที่เจ้าหน้าที่สามารถติดต่อผู้สูญหายได้อาจจะเป็นไปได้ครับว่าอาจจะมีสัญญาณโทรศัพท์มือถงมือถืออะไรแบบนี้ครับอยู่กลางเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เมื่อติดต่อได้ปั๊บก็บอกสองคนนั้นอย่าไปไหนนะนั่งอยู่ตรงนั้นแหละนะครับอย่าไปไหนจนกระทั่งอาสานะครับแล้วก็พาลูกวัดนั้นได้ขึ้นเขาไปตามหานะครับผ่านถ้ำอะไรต่างๆนานาแล้วก็ส่งเสียงตะโกนร้องเรียกว่าอ้าวอยู่ไหนอยู่ไหน ได้รับเสียงตอบรับมาว่าอยู่นี่ ประมาณชั่วโมงเศษๆครับเจอนะครับก็นั่งอยู่ตรงนี้ครับในป่ายอดเขานะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่สามารถนำสองพ่อลูกกลับมาได้อย่างปลอดภัยครับ
อืม